การทำงานต่อจนจบนะครับ มีองค์ประกอบ สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คือนะครับ หนึ่ง สมาธิจดจ่อนะครับ สอง วินัยในตัวเองนะครับ สาม การลงมือทำและ สี่ ความมุมานะนะครับ ทั้ง สี่ องค์ประกอบนี้ล้วนสำคัญเท่ากันหมดนะครับ อันนี้เป็นคีย์หลักของหนังสือเล่มนี้เลยนะครับ เรื่องของเทคนิคนะครับ ทำงานต่อจนจบ ฉบับคนชอบหมกงานค้างที่อยากทำงานนะครับ ให้เสร็จสักทีนะครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นทฤษฎีเยอะแยะมากมายนะครับ สารบัญก็คืออย่างนี้ครับ เลิกคิดแล้วลงมือทำ หิวกระหายอยู่เสมอ ร่างคำประกาศเจตนารมณ์ ทัศนคติในการทำงานต่อจนจบ วิทยาศาสตร์แห่งการโจมตีการผัดวันประกันพรุ่งให้พ่ายแพ้ยับเยิน หก เขตปลอดสิ่งนะครับ เบี่ยงเบนความสนใจ เจ็ด หลุมพรางตัวฉกาจ แปด ระบบประจำวันนะครับ สำหรับคนอยากสำเร็จอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นขาวดำแหละหนังสือแปลนะครับของต่างประเทศ โอเคเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำงานต่อจนจบนะครับ โดยฝ่าฟันอุปสรรคเนี่ย เล่มนี้เหมาะมาก